ครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zero Channel นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้จะมาเล่นเกม Minecraft เป็น EP ที่ 8 แล้วนะครับ เย้ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาทำ ไอ้นี่ คลิปที่เราทำ ที่กักกัน NPC ไปใช่ปะ เราจะ แล้วผมก็ขยายพันธุ์ NPC จนลูกหลานมันเต็มบ้านเต็มเมือง ผมจะทำไอ้นี่ เปลี่ยนลูกหลานนะให้เป็นไลเบเรียนให้หมด นี่ผมมีหนังวัวมาเยอะเลยอะ ดูซิจะทำไอ้นี่ได้กี่อันไอ้ แท่นโพเดียม อันนี้ผมเผาเหล็กเอาไว้อะ จะเผาเสร็จแล้วด้วย ต้องไปเอากระดาษก่อน เดี๋ยวเรามีกระดาษอยู่แล้วนี่หว่า แป๊บหนึ่งนะ ลุงผมเลื่อยไม้อะ ก็อาจจะได้ยินเสียงหน่อย กระดาษครับไงวะ เดี๋ยวกระดาษมันครับไง เนี่ย คาบมาเยอะเลย เพราะต้องการแบบเยอะสุดๆ แล้วเราก็ทำเป็นนี่ชั้นหนัง สือ แล้วก็เอาสแลบ อันนี้ก็ เอามาเถอะ ทำได้แค่2อันเองเหรอวะ น้อยจัง ว่าผมคงต้องไปสังหารวัวแล้วแหละ ผมจะเรียกลูกน้องมาช่วยกันสังหารแล้วกัน เรียกหมามาช่วยไล่งับ มาแล้วเจ้าตุบ ต้องการหนังวัวประมาณแบบเยอะอยู่อะ ไม่รู้เท่าไหร่แต่ต้องการเยอะอยู่ เร็ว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 ลุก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  เสียงหมาเห่า โอเค ประหารมันเลย ให้หมาผมมันมาช่วยไล่กัด แต่หมาผมมันอยู่ไหนวะตอนเนี้ย ซึ่งมันเสียเวลาผมจะตัดไปตอนผมสังหารหมูวัวเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเค ผมก็ได้ทำการสังหารวัวมาเป็นจำนวนก็เยอะอยู่ แต่ดูจากหนังวัวที่ได้ก็ นั่นแหละ เดี๋ยว มันขาดไม้ ผมขอหยิบไม้ก่อน ไม้อยู่ไหนวะ ไม่ใช่กล่องนี้ กล่อง ผสมกัน ไม้ไปไหนหมดวะ <laughs> เดี๋ยว ได้เหมือนกันแหละ โอ้ ทำมาได้เยอะเลย โอเค เดี๋ยวผมจะทำเป็นไอ้นี่ คราฟมาเยอะๆเลย ทำสักประมาณ 10 อันน่าจะพอมั้ง ขาดอะไร หนังสือหมดแล้ว กระดาษก็หมด เดี๋ยวไปเอาตรงผลผลิตกัน เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้แมลงมันมา ตอมหน้าเครื่อง ดูผลผลิตหน่อยสิ โอ้โห อย่างเยอะ จะมืดแล้วอะ เหี้ย โอเค ครับ เป็นกระดาษ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอคราฟก่อน โอเค ได้สมุดมาตั้ง 48 เล่มเลยเหรอ เดี๋ยวผมจะตัดตอนผมคราฟเสร็จเลยแล้วกัน โอเค ผมก็ได้คราฟ แท่นโพเดียมมาจำนวนก็เยอะอยู่อะ เดี๋ยวผมขอไปเอาอ้อยก่อน ชูการ์เคนอะ จะมีเพื่อนฮะ เพื่อนเยอะเลยอะ ให้มันโดนแดดเผาตาย ขี้เกียจไปฆ่ามัน ยิงมาดิ ยิงมาดิ เออ เครื่องมันเก็บเกี่ยว ผมจะเอาชูการ์เคนไปด้วยสัก เอามาให้หมดเนี่ย เดี๋ยวมันก็ทำผลิตใหม่ หมุนเวียนไปเรื่อยๆ ใช้ไม่หมดหรอก โอเค ไปที่หมู่บ้านกันครับ โอเค ได้มาถึงเรียบร้อยแล้ว เข้าไปเลย โอ้ ผมจะวางไอ้นี่ไปเลยนะ ให้หลับหน่อยเพื่อน หลับหน่อย ไม่เห็นแล้วคนเขากำลังวางบล็อกอยู่เนี่ย วางอีกฝั่งหนึ่ง จงเปลี่ยนอาชีพเป็นไลเบเรียนให้หมด ใช่ เปลี่ยนอาชีพซะ ส่วนไอ้พวกนี้ผมจะปล่อยทิ้งเอาไว้แล้วกัน ไอ้พวกชุดเขียวเนี่ย โอเค ผมจะแลกกระดาษจากตัวนี้แล้วกัน ซื้อขายซะหน่อย โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทิ้งขยะก่อน เป็นอะไรจะตัวเล็ก ผมไปเอานี่มากัน ผมจะเอาโต๊ะ crafting table เข้าไปข้างใน โต๊ะ crafting table ไหนวะ มึงวางไปเถอะ ทำกระดาษมา ไปแลกต่อตัวนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ตัวนี้แหละ แลกตัวอื่นบ้าง Quick Charge สำหรับใช้กับหน้าไม้เหรอ ไม่ค่อยน่าสนใจตัวนี้ล่ะ กระดาษหมดแล้ว เดี๋ยวขอไปคราฟเพิ่มก่อน คราฟกระดาษมาเยอะๆเลย คราฟมาเยอะๆ ฟาร์มอ้อยมัน ใช้ได้ไม่หมดหรอก เดี๋ยวมันก็ผลิตมาใหม่เรื่อยๆ คราฟไปเถอะ ไหนรับขายอะไรบ้าง ขอดูหน่อยสิ ลิปไทเอ้ย น่าสนใจฮะ อันเนี้ย เวล3อ่ะ ไม่ขายแล้วมั้ง ขายกระดาษ เดี๋ยว ผมขอคราฟกระดาษเพิ่มก่อน เดี๋ยวผมต้องกลับบ้านไปเอาถ่านด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน คราฟมาเยอะเลยกระดาษเนี่ย โอเค ไม่เอา นายขายอะไรบ้างเพื่อน ซื้อนี่กัน กระดาษหมดแล้ว โห แย่จัง อันนี้ขายอุปกรณ์ต่อสู้ ขวาน ยังไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยว ทำไอ้นี่เพิ่มก่อน ทำกระดาษเพิ่ม ซื้อขายแบบไม่หยุดไม่หย่อน เฮ้ยนายขอซื้อของนายหน่อยสิ ซื้อนายขายอีหยังมั่ง
อุ้ย อะไร
แลนเทิร์นผมค่อยเอาทีหลังก็ได้ในซินายขายอีหยังมั่ง มารัดกันตอนนี้เลยนะ ดูซิ กระดาษหมดเร็วมากเลยอะ กระดาษผมหมดแล้วเดี๋ยวผมต้องกลับไปเอาที่บ้านก่อน โอเคกลับมาที่หมู่บ้านอีกรอบนึง สถานกักกันแหละ โอเคผมได้ไปเอาถ่านมาแล้วเยอะด้วย ผมจะแตกอะตอมมันออกมาก่อนโอเค แล้วก็ไปหาเจ้าตัวนี้ ให้เพื่อนขอซื้อของหน่อยสิ ใจ ขอทำธุรกิจด้วยสิ นี่มันตอนเช้านะเพื่อน นายจะมานอนอย่างนี้ไม่ได้นะหรือว่าเมื่อคืนไม่ได้นอน เฮ้ยเพื่อนฉันขอซื้อของนะ เดี๋ยวผมขอไปแตกอะตอม เพิ่มก่อน มันจะพอนะ เพื่อนจะขอซื้อนี่เนี่ยสิซื้อ ขอขายถ่านหน่อย ไม่คิดแล้วว่าถ่านมันจะหมดเร็วขนาดเนี้ย ว้าวเรามาถึงยุคที่ถ่านหมดบ้านแล้ว <laughs> มาถึงยุคที่ถ่านหมดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ถังลาวาแลกกับมรกตอ่ะ โอ้ <laughs> ประสบปัญหาถ่านหมดบ้านไปแล้ว อ้อยก็หมดบ้านด้วย สุดยอดเลย ดิบไทยอันนี้อะไร อันนี้มันดูไม่ได้ มันล็อกไว้อะ เฮ้ย นายออกไม่ได้นะเพื่อน กลับเข้าไปเลย เอาไงต่อดีวะ เดี๋ยวผมคงต้องไป พลิกบ้านหาถ่านกับชูการ์เคนซะแล้ว เฮ้ย Feather Falling 1 น่าสนใจฮะ ดูจากตังค์ที่ผมมีอยู่อะ Feather Falling อ่ะ น่าสนใจแฮะ แต่กระดาษผมหมดบ้านแล้วอะ น่าเศร้า ต้องการอะไรนะ ต้องการ 14 มรกตกับ 1 สมุด ผมต้องซื้อมา อย่างละ เยอะอยู่อะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ตัวนี้ขายอะไร ถึงขายผมก็ยังซื้อไม่ได้เพราะ กระดาษหมดบานแล้วอะ น่าเศร้า โอเค จากที่ผม แลกของไปจนหมดตูดแล้ว เดี๋ยววันหลังจะมาแลกใหม่ให้มันแบบ ให้มันปลดล็อกของแรงๆ เช่นแบบ Diamond Pickaxe อะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยววันหลังผมจะมาแลกของใหม่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ นินพัน ผมขอกล่าวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้กันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บาย เย้